ตอนนี้เฮาสีมารีวิวเนาะมารีวิวอต้นทุเรียนเอที่ห้าคดเนาะต้นทุเรียนต้นนี้อายุเป็นปีเดอท่านผู้ชมเอากับปลูกปลูกมาโดยสิว่าสือต้นใหญ่มาเนาะต้นใหญ่ราคาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยหกสิบกว่าบาทคุณเดอท่านผู้ชมเอ่อ ามว่ามันตตนใหญ่บอกมันกิดใหญ่ซําราคามันนั่แหละเอามามันกิดโตนใหญ่ตนตนงามกิปลูกปลูกกับมาได้ดูดูแลแล้วไอ้เรื่องเออหากคดบอคดรา,าว่าเฮาบอมีประสบการณ์เนาะเอากับมาปลูกปลูกกับใสุ่่นใส่ปุ๋ยข้งองขีงวายังไปทั่วเมือนี่แหละเอออยากให้มันงามมันยังเนาะก,กับคหดหนามคดในไป ปลูกทั้งเมดอยู่ที่แรกนี่กับเป็นสาวสามสิบกว่าต้นหมดเลยอันนี้เป็นต้นที่หลอดตายเนาะหลอดตายตะปีตาอิดเนี่ยประมาณอยู่เก็บต้นตอนนี้เนีืยอยู่หกต้นเนาะเอ,อรวมกับต้นนี้เออที่นี่มันกับต้นสูงตน้ตนต้นสูงตน้นง่ายงามเนยท่านผู้ชมแต่กิง่งแตกงาแน,น่ก็ท่วมหัวพูดได้ความสูงมันน่เออ มีอ่าพออยู่ช่วงหนึ่งเนาะเกิดปลายเดือนเป็นเป็น,ปนกระแสว่ามันเข่าเป็นปีเนี่ยเนาะเขาก็จำความบ่ไ้เนาะ<ส><ก>มันก็เป็นยอดใหม่ยอดไอ้แบบทำนองอย่างก่ออยอดใหม่หักลงมานี่มันเลือเลือนซ้ำนี่แหละเลือเเลือต้นความสูงอยู่ซ้ำนี่เนาะมันก็ ปลายไม่ปลายหักยังลงมาดิเข้ากับบ่หูสาเหตุเพราะว่าประสบการณ์บ่มีเนาะที่หนี่เข้ากับโดหน้าม,มันก็แตกหอยอดแตกงายังขึ้นไม่เจอสิบ่าตายเออมือหนีเข้าก็เลยตัดสินใจเบิงเนาะเค่มันเป็นอียงกระดอะเดี่ยเนะาะพยายาู่ขึ้นกันเพราะว่าตอนเข้าลงปลูกนี่เขากับเข้ากับบ่ได้ตัดหกัดหกโคตรหักยังออก,ออกนะท่านผู้ชม จะเลยแบบว่ามามา,มาคุดเบิ่งเนาะมาบดคุดแหละดึงก็เลยแหละปรากฏว่าหา้าหากนี่คุดเริ่มตั้งแต่เขาปลูกตําอิดเนีเขากะบดอดไเอาออกเนาะเป็นลักษณะจังสีเพราะวา่เขาปลูกต้นต้นหน่อยต้นใหญ่น้ำเนาะตอนนสามสิบกวดต้นพอมาเบิ่งแล้วโอ้อยดึงคือมาถึงว่งมา,ม,ามันมันมีปัญหาทางทางหาก รากาเป็นยอดใหม่ย,ยอดจังใดคือจังเสียล่าเขาบอกย,ยั้งจังสิมันเท่ากับพิสูจน์บ่ได้เนาะเพราะว่าเท่ากับบอมีประสบการณ์เนี่ยอันนี้เท่ากันเลมาดูแลเรื่องออบริเวณโคนหาโค่น,นยังมันเนาะมันเป็นยั้งคือบอนันที่แรกกับบ่อหัออว่อปาหาามันคดเนาะ ก็เบรงหากฟอยแล้วก็บบหกวกให้มันแตกไหมยังเบิงกระถันตายด้วย่านผู้ชมก็ว่าหัน่นแตกนี่ออกแตกใบออกมาอยู่เอ้าก็เลยตัดสินใจดึนขึ้นมาเบิงเนอกมือหนีว่าเออว่ามันเป็นอย่างสาเหตุที่ว่า,า,วามันเป็นอย่างนาะถึงมามามาผอว่าหากทุเรียนนี่มันมันส่งผลแห้งเออเกี่ยวกับหากคดนี่มันกับบ่มีความเจริญเออ การดูดหาอาหารอยียงใดเนาะเขากับเออพิษสังเกตจะเลยมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นเลยแหละบาสิกลกับบอกลดึงเลยเพราะว่ามันดินทรายเนาะมันจะดึงได้กับมาปรากฏว่าเออเป็นหาคดหาปีคดเชื่อมาทันผู้ชมหนี่หาคดไปจะว่าบอดตาย ฝนหนามกิดแตกใบแตกยังอยู่ดาวหันโม่ใหญ่ต้นต้นใหญ่มันเกิดใหญ่เป็นถั่วมหัวทถั่วยังไปเนาะถ้าก่อนนี่มันกระถั่วมัวคือกันต้นนี่พอพอเออพอหากไอพอยอดใหม่ยอดไอยังก่อนหกแค่ไอไอยอดแทงยอดยังแหล้วก็นเวียอยู่ซ้ำนี่เนาะ บัดมือนี่เทาก็ตัดสินใจเลยวนะ่าเอาอพอถองเสียดายเนาะเอาขึ้นมาเบิ่งกันอ้าว่าแต่ยากตน้นประมาณนิว้วกวัวๆนี้ยซื้อมาให้ท่านผู้ชมสองร้อยกว่าบาทสองร้อยหกสิบกว่าบาทพุ่นละโอ้ยตอนนั้นปลูกบ่มันหน่อยต้นเป็นเศร้าสามสิบกว่าต้นพุ่นละตอนนี้ก็มาดึงมาเจอสภาพเักสีเนาะโอ้ยก็แนะนำท่านผู้ชมเนาะ อผู้ใดสนใจปลูกทุเรียนให้ศึกษาก่อนเนอะท่านผู้ชมเอ้ยมันว่าสื่อมาปลูกไผ่ปลูกมีกมีตาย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 เออเกิดย่อนเฮาดูแลบ่เป็นการให้น้ำให้ปุย๋ยให้ยังแม้กระทั่งต้น,ตนใหญ่เฮาพุ่มงามเนาะไปใส่ปุย๋ยยูรงยูเรียเขาไปนี่กะพิษผ่าเอาคือบานหน่อยมันบ่นหน่อยนี่แตอนทุเรียนท่านผู้ชมเอ้ย เออไปใส่ไอ้อองมือหนึ่งนีก็่โอ้ยเดียบปล่อยเลยปีกัวตนเป็นภูมิเลยเออในคลิปเก่าๆเนี่ยไปเบิ่งได้กันนี่เป็นเรื่องจริงเนาะเข้ากับโอ้เสียใจเนาะพอมาเบิ่งตนนีีก็่ะอืมท้าพินใจเลยดึงขึ้นมาเบิ่งท้อนขึ้นมาเบิ่เงเนาะมันเป็นเป็นอย่างมันคือใบบองงามมันคือบดแตดบอใหญ่ขึ้นได้สะลุปมล้วมันก็ที่การรากมันคด เะเห็นว่าท่านผู้ชมไม่บอกการหากินอาหารการหลากมนกันหากินมันกิดหากินบ่ไไ้มันกิดสิซ้ำมันค่นป่วยนี่แหละท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบเนาะยังไรกับฝาท่านผู้ชมเนาะผู้ใดสนใจอยากปลูกเอทุเรียนก็หาศึกษาอไใน y o u t u เอูอใน y o u t u ู e หลายๆช่องเนาะที่เิ่นไปถ่ายไปเอาลงเน่ยปัญหาสาเหตุ อันนี้เขากับมาเบาประสบการณ์จริงเงีนยแหละให้ฟังเลยการเลี้ยงไอ้ซื้อตอนันธน์นี่าจําเป็นสิไปเลี้ยงตนใ่มาปลูกเนอาท่านผู้ชมเอ้ยเออเพราะว่าถ้าปเลียกตนใย่นีเขาเอาไว้ในถุงดำนั้นมันกหลายปีนั่นแหละบอไงซสใสถุงไงไว้มันกหลายปีเนเาะมันก็มันก็นนนกบนกบแบบว่าห้ามันก็ไปหากินอาหารมองได้บริมันก็นอยู่ในถุงดำไ่เขาเนี่ยแหละ ุดท้ายนี่ถ้าเข้าบวตัดออกบ่อันันเบิองนีมันกิมันกะสิเกิดปัญหาตามมาแบบนี้แหละท่านผู้ชมเกิดปัญหาตามขึ้นมนาแบบแบบที่เห็นนี่แหละก็คือหากคตอใหญ่บ่อใหญ่งามบ่องามเออเพอเพอหยอดไหมหยอดแทงมาแบบนี้แหละเสียลาก็มีปัญหาเข้าไปอีกตัางหากอันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมเนาะ สี่สนใจอยากปลูกก็ห้ศึกษาได้สองยูทูหรือถามคนที่เขาเจ้าจหูเนาะเบิง่งอันนี้เท่ากับมาเห็ดรุุนที่แหลกรุ่นแรกได้หน่อืมตอนนี้เขากับมีทุเรียนอยู่ประมาณสี่หลนแล้วเขากับเรียนรูู้จากประสบการณ์รุ่นแรกรุ่นได้มาเขากับปับปรุงแก้ไขก่อนเขาสี่ลงมือปลูกอันนั้นอันนี้เนาะเทากับศึกษายังยัง หลายๆจกประสบการณ์จริงเท่านี้แหละเอาก็ับศึกษาในยนูทูบนาเออเอาเอาข้อมีข่าวประสบอ่ากับปัญหาอยังนี่ข่าวประทาคลิปไปไทยอย่างโลกเนาะเอาก็ับเอามาศึกษาเอาก,บบเอากับเบิร์นมันกับเป็นผลนจังสีหลีเนาะยังไดกับฝากท่านผู้ชมเนะเาะติดตามกดไห์ก็เป็นกำลังใจเฮ้เลยอะท่านผู้ชมเออ แล้วมีประโยชน์เท่ากับอยากเผยแพร่ไปต่อเกษตรกรพ่อแม่อายนอกพี่นองเนะเาะโดยเฉพาะคนทางอีสานเท่านี่ปลูกมันกับปลูกยางเดียวดินจืดดินเสียเขากำหนดราคาเห้เขาอยู่เพราปันแหละถ้าปลูกใดเขาก็อยากหันมาปลูกเผื่เศรษฐกิจแนวอื่นคือกันเนาะเออมันสีใสเวลาเนี่ยมันถามว่ามันคุ้มเด้อท่านผู้ชมนี่ ต้นหนึ่ง้ามันมันติดปลูกติดยังลอยเปอร์เซ็นต์นี่บว่าโอ้ยตอนอาหารมือนหกหมือนบนเด้ขอเขาขายอันนี้เท่ากับทดลองปลูกเนาะตอนนี้เท่ากับทดลองสามดุดสีุ่ดออกมาแล้วมีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นผสมต้นกล้วยตน้นเงาะยังมีเม็ดอ่ะเอาะผู้ใดสนใจกับมาเบเอ,อศึกษาดูงานใเนเขตอำเภอเมืองยะโสธรได้เนาะยินดีต้อนรับทุกทุกคนเ้อตตอกล้วยก็มี ก๋วยนะว่าเ่ากบสามพันไอ้สามรอยกว่าต้นตอนตนี้มีเงาะมีทุเรียนมีบักมีเออบักเขียบมีเอ่อต้นพันจริงพันมดนั่แหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเนาะสำหรับเอ่อคลิปนี้เขากบสรุปว่าเขามาบอกประสบการณ์จริงให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเนาะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบพระคุณน้หลายท่านผู้ชมที่เข้ามาเป็ิดพลังใจเอฟซีก่าเอฟซีไม่เนาะหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็ิดพลังใจเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้เฮากัสี่อขอปิดคลิไปไว้เพียงสำนีเนาะขอบพระคุณน้หลายทุกทุกท่านสบายดี